Welcome to Interesting Facts one thousand Facts Channel หากถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ
กาแล็กซีเป็นระบบขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ก๊าซฝุ่น และวัตถุมืดหรือ Dark Matter ที่รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วงกาแล็กซีสามารถมีขนาดเล็กหรือใหญ่ได้ตั้งแต่กาแล็กซีแคระที่มีดาวฤกษ์นับล้านดวง ไปจนถึงกาแล็กซีขนาดใหญ่ที่มีดาวฤกษ์นับแสนล้านดวง องค์ประกอบของกาแล็กซี ดาวฤกษ์เป็นแหล่งพลังงานหลักในกาแล็กซีพวกมันเกิดจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่ยุบตัวจากแรงโน้มถ่วง ซึ่งก่อให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดาวฤกษ์มีอายุและขนาดแตกต่างกันไปตั้งแต่ดาวแคระเล็กๆ ไปจนถึงดาวยักษ์ใหญ่ เนบิวลาคือกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่กระจายอยู่ทั่วกาแล็กซีมักจะเป็นสถานที่เกิดดาวใหม่ๆ โดยเฉพาะในกาแล็กซีที่ยังมีการสร้างดาวอย่างต่อเนื่อง ดาวเคราะห์เป็นวัตถุที่โคจรรอบดาวฤกษ์พวกมันอาจเป็นดาวเคราะห์หิน เช่นโลก หรือดาวเคราะห์ก๊าซขนาดใหญ่ เช่นดาวพฤหัสบดี ก๊าซและฝุ่นมีบทบาทสำคัญในการสร้างดาวใหม่ๆ ในกาแล็กซีโดยปกติแล้วก๊าซไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบหลักของก๊าซในกาแล็กซี วัตถุมืดเป็นสารที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ เพราะไม่ปล่อยแสงหรือพลังงานใดๆ แต่สามารถรู้ถึงการมีอยู่ของมันได้จากผลกระทบของแรงโน้มถ่วงวัตถุมืดมีบทบาทสำคัญในการยึดกาแล็กซีไว้ไม่ให้แตกกระจาย หลุมดำมวลยิ่งยวดกาแล็กซีหลายแห่งมีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ศูนย์กลาง หลุมดำนี้มีมวลมาก และมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่สามารถดูดวัตถุทุกอย่างเข้าไปรวมถึงแสง ประเภทของกาแล็กซี กาแล็กซีสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทตามรูปร่างและคุณสมบัติ กาแล็กซีรูปทรงวงรีกาแล็กซีชนิดนี้มีรูปร่างคล้ายวงรีหรือทรงกลม โดยส่วนใหญ่ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่มีอายุเก่า และไม่มีการเกิดดาวใหม่ ในปริมาณมาก กาแล็กซีรูปกังหันมีโครงสร้างที่ประกอบด้วยจานแบนและแขนกังหันที่หมุนออกไปจากศูนย์กลางทางช้างเผือกก็เป็นกาแล็กซีชนิดนี้ กาแล็กซีรูปร่างไม่แน่นอนกาแล็กซีชนิดนี้ไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนมักจะเป็นผลมาจากการชนหรือการรวมตัวของกาแล็กซีหลายๆ แห่ง การเคลื่อนที่และการกระจายตัวของกาแล็กซี กาแล็กซีไม่อยู่นิ่งพวกมันเคลื่อนที่และหมุนรอบศูนย์กลางของตัวเองนอกจากนี้กาแล็กซีสามารถเคลื่อนเข้าหาหรือห่างจากกันได้โดยบางครั้งเกิดการรวมตัวหรือการชนกันระหว่างกาแล็กซีนอกจากนี้กาแล็กซียังสามารถอยู่รวมกันในกลุ่มหรือกระจุกกาแล็กซีซึ่งเป็นกลุ่มกาแล็กซีที่ยึดกันด้วยแรงโน้มถ่วง กาแล็กซีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันคือทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซีรูปกังหันที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์กว่า สองร้อยถึงสี่ร้อย พันล้านดวงและมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสน ปีแสงระบบสุริยะของเราอยู่ในแขนกังหันแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าแขนโอไรออน